โอเคครับ สวัสดีครับ ไปเล่นซอฟต์แวร์กัน ซอฟต์แวร์อัปเดตใหม่เป็นที่เรียบร้อย ซอฟต์แวร์หามาเล่นได้ นี่ก็จะเป็นโฉมหน้าของตัวละครใหม่ในเกม เดี๋ยวไปดูรีวิวกันนะ กับแอร์บอร์ดกระต่าย เจ้าตัวละครตัวนี้คล้ายๆกับกระต่าย เข้ามาภายในเกมก็จะเห็นว่าทุกอย่างเปลี่ยนไป มีของให้รับก็รับนะทุกคน ในส่วนของตรงนี้เป็นคลัง ตัวละครของเรา ตัวละครที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะเป็นตัวละครนี้ มันเมื่อเรากดตรงนี้ก็คือได้ฟรี เนื่องจากเราต้องทำภารกิจตรงนี้ให้ได้ถึงสามสิบถึงปลดล็อกรับมันได้ทุกคน ตัวละครเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่หนึ่งตัวขึ้นไปถูกไหม อัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย โดยตัวละครที่กำลังจะพูดเนี่ย เป็นตัวละครที่เสียเงิน โดยจะใช้เงินทอง เจ็ดพัน บาท หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่ตัวที่ผมอยากได้คือตัวนี้ ตอนนี้เงินผมมี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท จะเก็บไอ้เจ้าตัวนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยซื้อ เอาเป็นว่าเราไปเล่นกันเลยครับ ก็เราทำภารกิจแบบนี้ นี่เลย อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ นี่นะคน เออพลาด เมื่อกี้จะบอกว่า ถ้าเราเก็บรูปกระต่ายสีดำ หรือกระต่ายเคลือบช็อกโกแลตที่เป็นขนมนะทุกคน เก็บครบห้าอันตามที่เขากำหนดจะได้รับปลดล็อกรางวัลนี่ไง เล่นเก็บเหรียญ เอากองพลาดเลยนะทุกคนอ่ะ ไม่ค่อยสบายทุกคน เสียงเปลี่ยนนะ อ่ะ ไอ้กล่องนะครับ เมื่อกี้ผมเจอ แต่ผมพลาด ผมขอบอกเลยนะครับว่ากล่องที่เราเก็บได้นะครับ มันมีประโยชน์ก็คือ มันเนี่ยจะปลดล็อกให้เรารับได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท ห้าร้อย บาทก็ยังดีนะครับ ซึ่งจะเก็บเงินสะสมเอาไว้ เพื่อซื้อแลกเปลี่ยนตัวละครกันนั่นเองครับ กิจกรรมต้องบอกเลยว่าคุ้มมากแน่นอนครับ แล้วเมื่อกี้นะครับ ผมเกือบพลาดครับ นี่นะครับทุกคน ก็จะได้มาสี่อันแล้วนะ ใครอยากได้ตัวละครรีบมาจัดเลยนะครับ อัปเดตใหม่ ต้องบอกเลยว่าเกมซอฟต์แวร์เป็นเกมที่นิยมอยู่ส่วนมากครับ บางคนก็เล่นแบบนี้เป็นประจำทุกครั้ง ซึ่งผมขอแนะนำเกมนี้เลยนะครับ เกมนี้มีชื่อว่าเกมซอฟต์แวร์ หรือเกมเก็บเงิน เก็บเงินกับรางรถไฟนะครับ โดยเกมนี้มันจะมีลักษณะคุณประสงค์ก็คือให้เราเก็บเหรียญนะครับ เก็บเหรียญ แล้วก็จะมี อ่าอะไรอะลุงยามไล่จับนะครับ เวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันนะครับ ต้องบอกเลยว่าออกแบบได้สวยงดงามอลังการมากๆเลยครับ สามารถโหลดได้แล้วที่แอป Play Store และแอป และแอปไอ้นี่ครับ นี่ครับ เราก็ได้กล่องมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนสบายดีไหมครับ ช่วงนี้กำลังทำคลิปให้อยู่นะครับ ใครที่กำลังรอดูคลิปอยู่ต้องคลิปนี้เลยครับ แต่ต้องขอโทษนะครับ ที่วันหนึ่งลงคลิปแค่วันเดียว เนื่องจากว่าอาจจะไม่สามารถลงได้ มีเหตุจำเป็นครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ โดยวันนี้ก็มาดูกิจกรรม แล้วก็อัปเดตใหม่ของซอฟต์แวร์ไปก่อนนะครับ มาทีนี้ผมจะพูดถึงเรื่องแม่เหล็กดูดเงินนะครับ แม่เหล็กดูดเงินคืออะไร คือเครื่องที่ดูดเงินนะครับในเกมซอฟต์แวร์ นั่นก็คือมันจะดูดให้เราเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเก็บไม่ต้องไปเสียเวลานะครับ แล้วมันก็จะให้เราเล่นเพลินๆนะครับ ไม่มีเวลาจำกัด ให้เราเก็บเหรียญเรื่อยๆครับ ถ้าแพ้นะครับก็คือแพ้เลยครับผม นี่นะครับเก็บครบแล้วครับ ห้าชิ้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วต่อไปก็ให้เราเก็บสิบอันนะครับ ตามทีละขั้น ปกติเนี่ยจะเก็บประมาณห้าอันสิบอันนะครับ ก็ปกติ นี่นะครับผมเล่นแบบนี้เลย ใครสนใจโหลดมาเล่นได้เลยครับ นี่นะครับผมทุกคนเล่นก็ไม่ยาก ใครที่เพิ่งโหลดมาเล่นใหม่ ก็เขาก็สอนวิธีเล่นอยู่ครับ เล่นจนชินแล้วครับผม ตอนนี้เงินที่เก็บได้อยู่ที่หกร้อยกว่าบาทแล้วนะครับผม เปิดกล่องลุ้นได้รับเงินนะครับ สามร้อยบาท นะครับ นี่ครับก็กดไปเลย รับ โอเคครับผม ประมาณนี้เลย พักโฆษณากันก่อนนะครับ จะไม่เปิดเสียงดังเพื่อรบกวนนะครับ เดี๋ยวเรารอให้โฆษณานี้ผ่านไปกันนะครับ แล้วค่อยไปเจอกันในเกมครับผม ในส่วนของกิจกรรม Free Fire ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเอามาลงให้แน่นอน เป็นกิจกรรมอัปเดตใหม่ล่าสุด ก็คือกิจกรรม Free Fire เติมเงิน สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชร รับ skin airboard และ skin รถ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ สิบสาม จนถึง สิบห้า เมษายนเท่านั้นนะครับ กิจกรรมต่อไปก็คงจะเป็นกิจกรรม บี ที เอส และกิจกรรมล็อกอินคลายร้อนกับสงกรานต์กับ Free Fire นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็คุ้มเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมซอฟต์แวร์ตาที่สองกันเลยครับผม เป้าหมายนี้นะครับ ผมจะทำเงินให้ได้ สามร้อยห้าสิบ บาท ไปดูกันว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ ไปดูกันเลยครับ เกมที่สอง เป้าหมายของผมก็คือจะเก็บเหรียญบนทางรถไฟให้ได้ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เมื่อถึงพอดีผมก็จะตายทันที ตอนนี้สะสมเงินได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ อัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญแล้วครับ อืม กุญแจ เรียบร้อย นี้นะครับ ได้ตัวช่วยหาเงินมา คลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับนี้ สวัสดีครับ